โอเคครับทุกคนสวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ Channel เซ้งอุดมโชคนะครับ ก็วันนี้เรามาเจอกันในซีรีส์ของ Perfect Shot นะครับ Perfect Shot ในแบบของผมคืออะไร มันคือการที่วันนี้เราเอาเครื่องมือเชิงสถิตินะครับ มาประยุกต์ใช้กับเครื่องมืออื่นๆนะครับ เพื่อหาจุดเข้าที่วันนี้ต้องเป็นช็อตที่ Perfect ในการเทรดให้ได้ นะครับ โดยวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า Gold Hunter เนี่ยมันเป็นเครื่องมือหนึ่งเนาะที่ถ้าใครไม่รู้เนาะก็สามารถไปดูในวิดีโอนะครับวิธีการใช้ได้นะ Gold Hunter เนี่ยเป็นเครื่องมือในการเทรดทองคำในรูปแบบของ Swing Trade ถูกไหมครับอ่าดังนั้นนะครับ แน่นอนว่ากราฟมีหลาย time frame ไม่ว่าจะเป็น time frame สิบห้า นาทีนะ time frame สามสิบ นาทีนะครับหนึ่งชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมงที่เราเทรดกัน บางคนเทรด ห้า นาทีก็มีนะครับซึ่งในแต่ละ time frame เนี่ยเออมันก็จะมีสัญญาณนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยอ่ะก็จะมีสัญญาณเห็นไหม นะครับสัญญาณทั้ง buy ทั้ง sell นะครับถ้าวันเนี้ยเรานะครับเห็นว่าเออกราฟเป็น sideway มีสัญญาณ buy สัญญาณ sell นะครับเราก็เข้าตามสัญญาณถ้าบวกก็ดี อ่าแต่บางสัญญาณทำไมเราเข้า แล้วทำไมเราถึงโดนลาก ทำไมถึงไม่บวกสักที มันมีวิธีการไหนในการดูให้จุดเข้าของเรามีความคมนะครับคมมากขึ้นบ้างนะครับดังนั้นผมก็เลยทำหลักสูตรในเรื่องของ Perfect Shot ขึ้นมา ก็คือเป็นการเอาประสบการณ์นะครับในการเทรดด้วย Gold Hunter ของผมเนี่ยมาใช้ไม่ว่าจะเป็นชนข่าวเทรดปกติอะไรเนี่ยนะครับ ก็เพิ่มความแม่นยำในการเทรดที่ต้องบอกเลยว่ามากขึ้น นะครับ โดยการเทรดของผมหนึ่งนะครับหนึ่งคือเราต้องมี Gold Hunter อ่า Gold Hunter ก็คือตัวที่มีสัญญาณนะครับ แล้วก็มีเส้นสามเส้น นะครับวิธีการใช้ก็สามารถดูได้จากเอ่อ YouTube ที่ผมเคยลงไว้ ตัวที่สองครับคือตัว เอส ดี mean นะครับ เอส ดี mean ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของสินค้านั้นๆ ก็คือวันนี้ก็เป็นทองคำเนาะนะครับก็ถ้าใครไม่รู้วิธีการใช้ก็สามารถที่จะนะครับไปดูได้นะครับ แล้วผมขึ้นไว้อีกอันหนึ่งอ่ะ ส่วนตัวหนึ่งต้องบอกก่อนว่าตรงนี้มาใหม่นะครับ ดี แซด วี นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนการวิ่งนะครับ Daily Zone Volatility เป็นการวิ่งนะครับของทองคำใน หนึ่ง วัน ว่าโอเคนะครับโซนหนึ่งโซนสองโซนสามเห็นไหมจะแบ่งเป็นโซนกราฟมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงโซนหนึ่งโซนสองโซนสามได้ หรือถ้าลงมาก็มีโอกาสแตะโซนหนึ่งโซนสองและโซนสามได้นะข้อดีของตัว ดี แซด วี คือมีตัว sentiment นะครับในการบอกเนาะว่าเฮ้ยภาพรวมกราฟตอนเนี้ยมันเป็น up trend down trend หรือ sideways นะครับ อันดับแรกครับ วันนี้เราจะพูดถึง perfect shot ใน time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ แน่นอนว่าโอเคเราเห็นสัญญาณขึ้นมาทั้ง sell ทั้ง buy เลยนะครับ แต่สัญญาณเนี่ยมันน่าเข้าไหมนะครับ อย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ครับเราเข้าออเดอร์นะครับ สัญญาณนี้อ่าสัญญาณ sell แรกตรงนี้ พอเราเข้าปุ๊บนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยจากจุดที่เราเข้าอ่ะปิดแท่งตรงนี้ เราจะโดนกราฟลาก ประมาณเกือบห้าร้อยจุด ห้าร้อยจุดสำหรับทองผมว่าไม่เยอะนะ แต่ถ้าเรากด lot size ที่ใหญ่เราก็เจ็บได้เหมือนกัน ถามว่าปิดได้ไหม ปิดบวกได้ไหม ได้ครับ ก็แค่สี่ร้อย ถามว่า อาร์ อาร์ หนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งต่อหนึ่งนะ ถามว่าคุ้มเราหรือเปล่า มันก็พอได้นะฮะ มันก็พอได้ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เราได้สัญญาณด้านบนแล้วถือลงมาข้างล่างเกือบพันจุด ถามว่า เออ แล้วทำไมเราไม่เข้าสัญญาณแรก แล้วมันมีวิธีการไหนในการดูครับว่าเราจะต้องเข้าสัญญาณด้านบน วันนี้วิดีโอนี้ครับ มีคำตอบ โอเค ดังนั้นเราไปดูกันนะครับ อันดับแรกครับ วิธีการเทรด Perfect Shot ของผมนะครับ ผมจะใช้ตัว Daily Zone นะครับ Daily Zone Daily Zone นี้ต้องบอกก่อนนะว่า ไม่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็น Time Frame เอ็ม สามสิบ เอช หนึ่ง เนี่ย ตัวโซนก็จะเท่าเดิมนะ แต่เขาต้องอัปเดตทุกๆวันครับ เพราะเขาบอกอะไร Daily Zone โซนในทุกๆวัน อันดับแรกครับ อันดับแรก อ่ะแล้วผมจะปิดตัว Gold Hunter ก่อน ตัว Daily Zone นะครับ ผมจะทำการตีนะ อ่า เส้นแนวนอน อ่า mark mark กรอบไว้ mark กรอบไว้ เป็นเหมือนกับแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้านว่า เอ้ย ถ้ามันเบรกโซนนี้ มันมีโอกาสไป หนึ่งแปดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็โซนสามด้านบน โอ้ หนึ่งแปดแปดแปด นี่ค่อนข้างไกลนะฮะสำหรับสายทองตอนนี้ แต่ภาพรวมก็เป็นขาขึ้นนะ จากที่ผมดู อ่ะ อ่ะ ผมทำการ mark กรอบไว้แล้ว ดังนั้นครับ Perfect Shot ที่หนึ่งคือถ้าวันนี้เราตีโซนและมีสัญญาณ sell เกิดที่โซนบน มีสัญญาณ buy เกิดที่โซนล่างนะครับ เป็นจุดที่เราสามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็วางระยะ เอส แอล และ ที พี ดีๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้มีไหมโอเคนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ บริเวณใกล้โซนจะมีสัญญาณนะครับ sell ของ Gold Hunter นะครับ บริเวณนี้นะบริเวณนี้นะครับใน time frame เอ็ม สิบห้า นะ เราสามารถที่จะนะครับเข้า short position ได้ เอส แอล วางไว้ระดับ ห้าร้อย เลยครับ เพราะว่าวางน้อยกว่านั้นมีโอกาสสวิงนะ สวิงไปโดนเลยนะครับ เก็บ ที พี นะครับ ที่บริเวณเส้นด้านล่างนะครับ ระยะประมาณเอ่อเกือบ เจ็ดร้อย จุดนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม สำหรับผมถือว่าคุ้มไหม ถือว่า make sense นะ ถือว่า make sense นะ ไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไป เห็นไหม เราจะได้จุดเข้า confirm ที่หนึ่งก็คือบริเวณนี้นะครับ หรือถ้าเป็นโซนล่างถ้ามีโซนบริเวณจุด buy ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือ perfect shot แรกนะครับ อ่ะ recap หน่อยนะ perfect shot ที่หนึ่งมีสัญญาณ buy สัญญาณ sell นะครับ บริเวณ ดี แซด วี เราสามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ วางระยะนะครับดีๆนะครับ ถ้าเป็น time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ อาร์ อาร์ อย่างน้อยคือ หนึ่งต่อหนึ่ง เอส แอล ห้าร้อย ที พี หกร้อย เจ็ดร้อย ได้นะครับ แต่พยายามเน้นถือระยะนะครับ ตามเทรนด์เลยกัน ถ้าวันนี้เทรนด์เป็นขาขึ้นเรากด sell ดังนั้นก็วางระยะในการเก็บดีๆ เพราะมีโอกาสที่กราฟจะกลับไปชนหน้าทุนของเราได้นะครับ โอเคไปกันต่อ Perfect Shot ที่สองครับ Perfect Shot ที่สองใน Time Frame เอ็ม สิบห้า นะฮะ ใน Time Frame เอ็ม สิบห้า Perfect Shot ที่สองนะครับ มันคือการที่เราเอา เอส ดี mean เนี่ยเข้ามาใช้งานควบคู่กับการเทรดอ่า เอส ดี mean นะครับข้างบนทั้งหมดนี้ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าสีเหลืองคือค่ากลาง เส้นเขียวเส้นส้ม เส้นแดงเส้นม่วง ให้มองเป็นเหมือนแนวรับแนวต้าน ทุกครั้งที่กราฟมาแตะถ้าไม่ผ่านมีโอกาสที่จะย่อตัวเสมอ เหมือนกับตรงนี้ครับทำไมผมถึงไม่เลือกเข้าชุดนี้ทำไมผมถึงไม่เลือกเข้าชุดนี้ ผมถึงเลือกเข้าชุดด้านบนอ่าชุดด้านบน เพราะอะไรครับ เพราะว่าติดแนวต้าน ติดเส้นสีส้มนะครับ ถ้าเอา confirm เลย perfect shot นะครับ การใช้ เอส ดี mean กับ time frame เอ็ม สิบห้า คืออะไร มันคือการที่กราฟแตะเส้นสีส้มนะครับ มีสัญญาณ sell เกิด เราสามารถเข้าออเดอร์ short ได้ เราสามารถเข้าออเดอร์ short หรือ long ได้ก็คือจะ buy ก็ได้จะ sell ก็ได้อยู่ที่เราเจอสัญญาณอะไร ยกตัวอย่างเช่น ผมเข้าออเดอร์ออเดอร์นี้ปุ๊บ เอส แอล ผมวางไว้ห้าร้อยอ่า ที พี วางไว้ที่เส้นขอบนี้นะครับ อาร์ อาร์ เกือบหนึ่งต่อหนึ่ง อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งแต่ถามว่าถ้าเราตั้งเกินกว่านั้นได้ไหมก็ก็ก็น่าจะหนึ่งต่อหนึ่งได้ เห็นไหมครับ เราจะสามารถวางระยะได้ดีอ่าถามว่าอีกสองออเดอร์ที่เหลือผมเข้าไหม ไม่ได้เข้านะครับ คือถ้าผมเป็นคนที่เข้าออเดอร์แรกแล้วแล้วถือออเดอร์ผมจะไม่เข้าออเดอร์ที่สองและสามเพราะอะไร เพราะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับพอร์ตอ่า เอส ดี mean นะครับ เรียบร้อย นี่คือออเดอร์ที่หนึ่ง perfect shot ที่สองนะ perfect shot ที่สองก็คือการที่เกิดสัญญาณ Gold Hunter พร้อมกับ เอส ดี mean แตะเส้นสีส้ม ไม่ว่าจะเป็นส้มในด้านบนหรือส้มที่ด้านล่าง ผมจะเข้าออเดอร์นะครับอ่าถามว่าตรงนี้อ่ะบริเวณตรงนี้ครับ เราผมจะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้แตะเส้นส้มปุ๊บ สังเกตดีๆนะ จุดที่แตะเส้นส้มตรงนี้ เนี่ยแตะเส้นส้มทำไมไม่เข้านะครับ แตะเส้นส้มแล้วทำไมถึงไม่เข้า ทุกคนลองสังเกตก่อนนะ แตะจริงครับ แต่ไม่มีสัญญาณในการ confirm แตะจริงแต่ไม่มีสัญญาณ confirm ดังนั้นครับ เราก็เลยได้เป็น perfect shot ที่ใกล้ ดี แซด วี perfect shot ที่ใกล้ ดี แซด วี เพราะอะไรครับ ตั้งแต่ที่ผมเคย back test มานะครับ หรือเทรดมาเนี่ย ตัว เอส ดี mean นะครับ มันสามารถบอกเทรนด์ให้กับเราได้ ทุกครั้งนะครับที่กราฟมีการทะลุเส้นสีส้ม ให้สันนิษฐานก่อนครับว่าใน time frame เล็ก มีโอกาสเกิดเทรนด์ถ้าเราเล่นสวนแนวโน้ม มีโอกาสที่จะโดนลากได้ ดังนั้นเราต้องใช้ perfect shot อื่นในการ confirm การกลับตัว วันนี้ครับเราเข้าเส้นส้มแล้วหนึ่งอ่าเรามาตรงนี้ปุ๊บ โอเค เฮ้ย แนวต้านเดิม ตรงนี้นะ สมมตินะ สมมตินะครับ สมมติตรงนี้ อุ้ย นี่มันต้านเดิมนี่นะครับ ต้านเดิมหน้าเข้า โอ้โห เนี่ยแนวต้านเนี่ยโอ้ยมีเส้นเนี่ยแท่งแท่งแดงนะ แท่งแดงหลอกนะกลับตัวเนี่ย เฮ้ยงั้นเราก็เข้าออเดอร์สิปึ๊บ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เพราะอะไรครับ เพราะถ้าสังเกตดีๆก็คือ มันไม่มีสัญญาณ confirm เราจะใช้แนวแนวต้านเดิมนะครับ ไม่ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอส ดี ครับ ถ้าแตะเส้นส้มแล้วไม่ลง แล้วเบรกออกไปนะครับ ก็คือทะลุขึ้นไปเนี่ย ให้สันนิษฐานเลยว่ากราฟมีโอกาสเกิดเทรนด์ ถ้าเราเข้าออเดอร์ใน time frame เอ็ม สิบห้า เราอาจจะโดนลาก ดังนั้นให้ใช้การ confirm อื่นนะครับ ในการ confirm อ่า นะครับ โอเค เราไปดูย้อนหลังอีก มีอีกไหมอ่า อันนี้คือโซนตรงนี้ต้องบอกก่อนนะ ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ของวันนั้นนะไม่ใช่ของวันนั้น แต่ว่าจุดนี้เราสามารถเข้าได้ไหมนะครับ ถ้ากราฟนะครับ มีการทะลุนะ ทะลุเส้นส้มไป ผมจะรอเข้าอีกทีคือบริเวณใกล้ๆเส้นสีม่วง ก็คือประมาณ สี่ standard หรือ สี่ เอส ดี เส้นม่วง เห็นไหมครับ อ่ะ กราฟทะลุเส้นส้มไปแล้ว แต่เส้นนี้ผมยังไม่เข้านะฮะ ผมยังไม่เข้านะผมจะเข้าอีกทีคือบริเวณใกล้เส้นม่วง หรือแตะเส้นม่วงไปเลย ดังนั้นครับ จุดที่เราจะได้ออเดอร์อีกก็คือบริเวณโซนนี้ มีสัญญาณ sell เกิดขึ้น เราอาจจะเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะเข้าก่อน แต่อย่าลืมนะ จุดเข้าก่อนให้ดูราคาดีๆนะครับ ว่าแตะเส้นสีอะไร ถ้าใกล้ๆแตะเส้นม่วง เราสามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ อ่า แต่ถึงเข้าตรงนี้ไปเราก็ไม่โดนนะ เนี่ย เข้าไป เนี่ย เอส แอล เอาตีไปห้าร้อยนะครับ ถ้าถ้าถ้าปิดนะ ถ้าปิดอ่ะ ถ้ากันหน้าทุนอ่ะไม่โดนนะฮะ เราจะได้ระยะประมาณเท่าไหร่ สี่ร้อยกว่าจุด ถามว่าคุ้มไหม ออเดอร์นี้ไม่คุ้มครับ ถ้าเข้าคุ้มจริงๆ คือบริเวณตรงนี้ เราจะได้ประมาณเกือบหกร้อยจุดนะครับ อาร์ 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 ก็วางเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับ ในการเทรดทองเนี่ย คือผมไม่ได้วาง อาร์ อาร์ แบบระดับสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ ขอแค่เป็นหนึ่งต่อ หนึ่งจุดสอง ขึ้นไป ผมก็โอเคแล้ว ผมก็โอเคแล้วนะครับ อ่า ดังนั้นครับ อันนี้คือเป็นหนึ่งใน Perfect Shot หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ผมใช้นะครับ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง อันดับแรกครับ มีสัญญาณ buy นะครับ สัญญาณ sell นะครับ บริเวณ ดี แซด วี Daily Zone Volatility เราสามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ อย่า overtrade ก็พอ นี้ Perfect Shot ที่หนึ่ง Perfect Shot ที่สองของ Time Frame เอ็ม สิบห้า คือทุกครั้งที่เส้น เอส ดี นะครับ แตะเส้นสีส้มแล้วไม่ผ่าน มีแท่งกลับตัว เราสามารถนะครับ เข้าออเดอร์ sell ตามสัญญาณได้ ถ้า เอส ดี mean แตะเส้นสีส้มมีสัญญาณ sell มีแท่งกลับตัวนะครับ ซึ่งแท่งกลับตัวเนี่ยพอเกิดสัญญาณมันมีแท่งกลับตัว confirm อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเข้าออเดอร์ได้ กรณีนะครับที่ตัว เอส ดี mean นะครับมีการทะลุเส้นส้มก็คือเบรกไปละนะครับเบรกไปละเรียบร้อย เราจะรอเข้าออเดอร์อีกทีบริเวณนะครับเส้นสีม่วงก็คือ สี่ Standard ใกล้ๆ สี่ เอส ดี เราสามารถเข้าออเดอร์ได้อีกรอบหนึ่ง เพราะอะไรครับกราฟมีโอกาสเกิดเทรนด์อันนี้ก็เป็น Perfect Shot นะครับของ Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับก็ในวิดีโอหน้าผมก็จะพูดถึง Time Frame เอ็ม สามสิบ เอช หนึ่ง เอช สี่ ไปนะครับก็เรามารอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ